เราต้องทำตัวตลกเข้าไว้ยูจะได้กลัว ดึงดาวก่อนนะ อุ้ยทำยังไงอะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ตลกจริง อุ้ยทำไม่เป็นว่ะ แต่ทำอันนี้เป็นนะ ตื่นมาก็ ท็อปหนึ่งเลย ยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ยหนูซ้อมอันนี้มา หนูซ้อมมาเว้ยอันนี้นะ หนูขอยุด500คนพอได้เปล่า ก็เหลือแค่500อะ
ขอเสียงวัยรุ่น 90 หน่อยครับผม
เอ้ยเออมันมีท่านี้เขาฮิตกัน ท่าวงเวียน เต้นไงวะ อุ้ยมันเต้นไงอ่ะ ไปซ้อมมาหมดแหละอันไหนเป็นไวรัสอ่ะ เฮ้ยไวรัส ไม่มีใครแก้ให้เลย เออเปิดแอร์เย็นเกินไปแล้ว
ร้องเลยไอ้สัตว์
ไปหาซะแล้ว ยูจะได้ออกไง ไม่ถ้าเราแบบเซ็กซี่เกินไปเดี๋ยวมันแบน รำคาญวีโป้มันชอบแบน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้มันเมาทำไมโดนไปสองสามที
อยากดึงดาวเป็นอะค่ะ ตาอะไรกับเมน <laughs> จริง
มันเมามันเป็นเพราะควันใช่ไหม
มันดึงยังไงวะ
มันช่างถูกใจ
โอ้ย
ทำไมมันเมาอย่างนี้ เตรียมตัวเตรียมตัว ยังไงเดินสี่เดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้าย
ตอนนี้ไม่เก็บทรงแล้ว ฮ่า ห้อง โชว์กล้าม
ต้องตั้งสตินะครับใจตลักดีๆกันทรงดีๆให้เขารู้เราเมาดีๆระวังจะเป็นอาการจริต ลองดูอีกทีเฮ้ยต้องการ
ทำไมเหมือน มันย้ายเปล่าวะ
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
จริงด้วย
โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันชักถูกใจ
มึงมันฮะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ซ้อมมาซ้อมมา
ขอเสียงผู้ชายไม่มีแดกหน่อยเว้ย